สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นมีรถเข้าใหม่นะคะ มารีวิวนำเสนอให้กับลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหาหรือว่าตามหา Vios โฉมเจนที่ สาม อยู่นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ว่าคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับ Vios Gen สาม นะคะ สีอะไรปีอะไรและราคาเท่าไหร่นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวนุ่นพามาดูกันเลยว่าคลิปนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนะคะสำหรับตัวรถที่อยู่ด้านข้างของนุ่นตอนนี้นะคะ เป็น Toyota Vios นั่นเอง หนึ่งจุดห้า ตัว E Duo นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก เลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท คันนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง แบบไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทมีอยู่จริงนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่เป็นอาชีพสุจริตสามารถตรวจสอบได้นะคะ ไม่ปลอมแปลงเอกสารนะ มาเดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ก่อนล้างก่อนปรับสภาพนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยสำหรับ Vios โฉมนี้นะคะ ก็จะเป็นโฉมเจนที่ สาม นั่นเองนะคะ การออกแบบกันชนด้านหน้าของเขานี่ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆ แบบนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า Toyota เองเนี่ยเป็นแบรนด์หลักแบรนด์แข็งนะคะ อะไรไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลย มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน ห้า กไก่พพานนะคะ เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ มาต่อกันในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าดีกว่าเนาะสำหรับไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ อันนี้อันนี้คือยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการล้างขัดโคมไฟให้ใหม่ด้วยเนาะแล้วก็ช่องสีดำๆด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนั่นเอง ซึ่งเดิมแท้จากโรงงานนะคะ จะยังไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยออกแบบมานะคะ คุณลูกค้าเนี่ยสามารถติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตรงนี้ได้เลยเนาะต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อดีกว่าสำหรับล้อของ Vios โฉมนี้นะคะ จะเป็นล้ออลลอยนะคะ ตัวนี้คือเป็นเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้เป็นขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เป็นล้อแม็กสี่รูของแท้จาก Toyota เลยนะคะในส่วนของตัวยางเนี่ยมาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ในส่วนของตัวยางถือว่ายางยังค่อนข้างใหม่นะคะ ดอกยางยังลึกอยู่เลยเนาะ กระเถิบขึ้นมาด้านบนนะคะเรามาดูในส่วนของตัวกระจกกันต่อเลยสำหรับกระจกของเขานี่ตัวนี้เป็นแบบระบบไฟฟ้านะเวลาพับหูกระจกหรือว่าการปรับกระจกอันนี้คือเป็นแบบระบบไฟฟ้าเลยแล้วก็สำหรับฝาครอบหูกระจกมองข้างนะจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวนะคะมาที่หูของกระจกมองข้างด้วย ตัวรถคันนี้นะคะมีการติดตั้งฟิล์มนะให้เรียบร้อยรอบคันนะคะขนาดความหนาความทึบของฟิล์มนะกำลังดีไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปอย่างแน่นอนนะคะตัวกระจกทุกบานนะนุ่นอยากให้คุณลูกค้าสังเกตที่สัญลักษณ์แบบนี้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวยืนยันแล้วก็บ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนเลยแล้วก็จะมีในส่วนของสัญญาณกันขโมยด้วยนะคะตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกกันเห็นไหมคะของเขาเนี่ยออกแบบมาให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยมันจะได้ไม่ดูแบบโดดเด่นจนเกินไปเนาะ อ่ะดูภาพรวมด้านข้างกันนะคะเห็นไหมว่าด้านข้างเนี่ยคมสันเหลี่ยมของเขานี่คืออยู่ครบเลยสีตัวรถสีเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะสีเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้นะตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นเบนซินทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าแล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะคะมาต่อกันที่ไฟด้านท้ายกันสำหรับไฟท้ายโฉมนี้ก็ชุดโคมไฟของเขานะคะค่อนข้างใหญ่เลยการออกแบบดีไซน์ตั้งแต่ด้านหลังด้านข้างตัวรถมาจนถึงด้านท้ายเลยนะคะมีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะคะอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยมีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่นของเขานะคะนั่นก็คือ Vios นั่นเองถัดมาที่ตรงกลางก็จะเป็นแบรนด์ของเขานะเป็นโลโก้แบรนด์หลักนั่นก็คือ Toyota และด้านขวาสุดนะคะจะเป็นรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นั่นก็คือตัว E นั่นเอง มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะโดยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะซึ่งเปิดได้สองวิธีเลยนั่นก็คือเปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้กุญแจเปิดจากด้านท้ายก็ได้นะคะสามารถเปิดได้ทั้งสองวิธีเลยนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันสำหรับตัว Vios เองนะคะเป็นซิตี้คาร์ขนาดกลางเนาะพื้นที่ในการเก็บสัมภาระก็ถือว่าไม่กว้างแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปแต่ถ้าถามว่าเก็บได้เยอะไหมก็คือเก็บได้เยอะพอสมควรเลยนะคะเรามาดูในส่วนของด้านล่างกันพอเปิดมาด้านล่างนะคะก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองแล้วก็ถุงเครื่องมือนะคะส่วนแม่แรงของ Vios นี้จะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านล่างกันเนาะสำหรับโครงสร้างด้านล่างเห็นไหมคะรอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะเม็ดอาร์ทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะฝั่งนี้รอยซีลทางมะพร้าวก็สีเดิมสีเสมอกันเลยนะคะเม็ดอาร์ทุกจุดอยู่ครบนะคะตัวทุกนี้ทุกอย่างนะคะที่นุ่นนำเสนอให้ดูอันนี้คือโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ตัวน็อตเนี่ยสีเดิมเลยนะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ ฝั่งนี้ตัวน็อตก็ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับนะคะ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ ก็แปลว่าสภาพดีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ด้านท้ายไม่เคยโดนชน ไม่เคยถอดเปลี่ยนหรือว่านำไปทำสีนะคะ แม้กระทั่งขอบยางห้องเก็บสัมภาระเห็นไหม ไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพค่อนข้างดีแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของออปชันภายในตัวรถกันดีกว่าปะ นี่สำหรับปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้นะของเขาจะได้เป็นภายในสีเบจเลยเห็นไหมสีดำตัดกับสีเบจคือภายในของเขาดูหรูหราแล้วก็ดูสะอาดมากๆเลยนะคะ มามาเข้ามาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันก่อนเลยดีกว่าสำหรับตัวรถคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้า กิโลนะคะ ก็ถือว่าเลขไมล์ค่อนข้างน้อยเลยนะ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน เอง ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบหนังสามก้านนะคะ ตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทานะคะ เป็นพวงมาลัยทรงตัดแบบนี้เลย แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเอง ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวคอนโซลตรงกลางกันเนาะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียง ซี ดี นะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วย อันนี้คือเดิมแท้จากโรงงาน ถัดมาในส่วนของระบบแอร์นะ จะเป็นแบบอนาล็อกปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิ ปรับได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้นะคะ สำหรับตัวเบาะนะคะ ตัวนี้ยังเป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลย นั่นคือเบาะผ้าสีเบจนะคะ เห็นไหม สภาพเบาะนี่ขนาดเป็นเบาะผ้านะ มันดูแบบดูสะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูสบายตาเนาะ แล้วก็ที่สำคัญตัวเบาะผ้านะคะ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน นี่เห็นไหมห้องผู้โดยสารด้านหลังของเขานะคะ ก็เป็นเบาะผ้าสีเบจเช่นเดียวกันเลยนะคะ ออกแบบมารองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะนี่มีสายเบลต์ให้สามเส้นเนาะเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีแผ่นยางรองเท้านะคะ ให้ครบทุกจุดเลย ดูความกว้างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างนั่งได้สบายเลยนะคะ ตรงกลางมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ดูความสะอาดด้านบนสิสะอาดมากนะคะ นี่ขนาดสีเบจนะ รอยนิ้วมืออะไรไปแปะอะไรเงี้ยคือไม่มีเลยนะคะ สุดท้ายที่นุ่นจะพาไปดูเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าไปเราไปดูพร้อมกัน มาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่ารถที่เข้ามาใหม่นะคะยังไม่ได้ปรับสภาพนะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ อ่าเข้ามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะคะสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ฝาสีขาวนะ Duo วี วี ที ไอ นะคะตัวนี้ได้เป็นขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะก็ตัวเครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดอันนี้สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ขึ้นมาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะน็อตฝากระโปรงสีเดิมนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยถัดมาในส่วนของตัวน็อตแก้มและน็อตคานสีเดิมนะคะเม็ดอาร์ที่เบ้าโช้คนะสภาพดีสมบูรณ์นะคะไล่มาจะเป็นในส่วนของตัวคานด้านซ้ายนะคะตัวน็อตสีเดิมนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับคานหน้านะคะเดิมแท้จากโรงงานสัญลักษณ์ต่างๆที่มาจากโรงงานอยู่ครบเลยนะคะ มากันต่อในส่วนของน็อตตัวนี้จะเป็นน็อตนะคะที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้าและคานด้านขวาก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกเลยนะคะน็อตแก้มฝั่งด้านขวาเห็นไหมน็อตทุกตัวเลยสีเดิมนะคะเม็ดอาร์ที่เบ้าโช้คฝั่งด้านขวาและสติกเกอร์มอกนะคะเห็นไหมสภาพดีสมบูรณ์สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาเห็นไหมน็อตสีเดิมเลยนะคะฝากระโปรงเดิมแท้ที่มาจากโรงงานจะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าปั๊มไว้แบบนี้นะคะเพื่อเป็นตัวยืนยันแล้วก็บ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลยแล้วก็สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานสติกเกอร์สีอยู่ครบนะคะอันนี้ทางเพจของเรานะการันตีเรื่องโครงสร้างเลยว่าจะต้องไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์นะคะพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะตัวเล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายด้วยนะคะ อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว E Duo นะคะ ปี สองพันสิบหก ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจแคปหมายเลขทะเบียนนะคะติดต่อสอบถามข้อมูลที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะเข้ามาได้เลยเพชรยนต์เปิดทำการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดเลยนะคะก็รีบมาจับรีบมาจองนะคะรีบมาเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะดูคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ